ครับผมสวัสดีครับวิดีโอตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับ Plug-in ของ SHIPPOP นะครับในระบบของ Woo commerce นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังใช้งานไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามผมนะครับภายในคลิปนี้นะครับไปทีละขั้นตอนได้เลยนะครับมาในขั้นตอนแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะจะยังไม่มีแท็บหน้าตาแบบ SHIPPOP นะฮะขึ้นมาตรงนี้นะครับลูกค้าจะต้องทำการติดตั้ง Plug-in ของทาง SHIPPOP เราก่อนนะครับซึ่งลูกค้าก็จะได้มาเป็นลิงก์หน้าเว็บที่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เมื่อลูกค้านะครับได้มาแล้วนะครับก็จะมีลิงก์นะครับให้คลิกดาวน์โหลดนะครับลูกค้าก็สามารถกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับซึ่งในไฟล์ของการดาวน์โหลดนะครับทางเราก็จะมีคู่มือนะครับวิธีการใช้งานควบคู่ไปด้วยนะครับหรือว่าอีกทางนึงนะครับลูกค้าก็สามารถเลื่อนมาทางด้านล่างนะฮะเพื่อไปดูนะครับเอกสารนะครับคู่มือการใช้งานแบบภาษาไทยได้ทาง FAQ ด้านล่างนะครับเมื่อลูกค้ากดนะฮะก็จะมีคู่มือนะครับเมื่อลูกค้ากดเข้าไปก็จะมีคู่มือวิธีการใช้งานแบบภาษาไทยนะฮะให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ทำการใช้งานไปทีละขั้นตอนได้ด้วยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับครับผมก็จะกลับมาสู่หน้าของ WordPress นะครับเมื่อลูกค้าทำการติดตั้ง Plug-in ของ SHIPPOP แล้วนะครับก็จะมี แท็บนะครับที่ขึ้นว่า SHIPPOP นะครับตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำการสมัครใช้งานนะครับกับทาง SHIPPOP เรานะครับก็สามารถกดสนใจใช้บริการทางด้านล่างได้นะครับเพื่อทำการสมัครใช้งานนะครับก็ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลนะครับของทางร้านค้านะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆรวมถึงอีเมลนะฮะลงตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดส่งข้อมูลได้เลยนะครับแล้วข้อมูลนะครับก็จะถูกส่งมาทาง SHIPPOP นะครับแล้วส่วนทางนอกเหนือจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทางทีมเซลล์ของทาง SHIPPOP ติดต่อกลับไปนะครับเพื่อทำการเปิดใช้งาน Account ของลูกค้านะครับผม ก็จะกลับมาทางหน้าล็อกอินนะครับของ WordPress นะครับก็ให้ลูกค้าทำการกรอกอีเมลและ password นะครับที่ทำการสมัครกับทาง SHIPPOP ไว้ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับหัวข้อเลือกประเทศที่ใช้บริการนะครับลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ทั้งของฝั่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะครับอยากใช้โหมดทดสอบใช้งานก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้นะครับเพื่อคลิกโหมดทดสอบใช้งานนะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการใช้งานจริงนะครับก็ติ๊กออกไปได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้โหมดทดสอบใช้งานนะครับแต่อันนี้ผมจะ test เป็นโหมดทดสอบใช้งานนะครับให้ลูกค้าดูนะครับก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำการ กรอกที่อยู่ร้านค้านะครับหรือว่าที่อยู่ต้นทางของทางร้านเองนะครับก็จะมีการตั้งค่านะครับขึ้นมานะครับให้ลูกค้ากรอกนะครับชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ติดต่อรวมถึงที่อยู่นะครับต้นทางนะครับของทางร้านนะครับที่ลูกค้าจะต้องทำการกรอกลงไปนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นอีเมลของลูกค้าที่ทำการสมัครไว้ แล้วก็ประเทศที่ลูกค้าทำการเลือกใช้บริการนะฮะในหน้าล็อกอินเมื่อสักครู่นี้แล้วก็โหมดด้วยนะครับหากลูกค้าไม่ได้คลิกโหมดทดสอบใช้งานนะครับ ทาง Plug-in ของ SHIPPOP นะครับก็จะขึ้นว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมาสู่หน้าที่อยู่ร้านค้านะครับ อันนี้ผมจะสาธิตไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้ากรอก นะครับ ชื่อของลูกค้านะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับ ส่วนที่อยู่นี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายสำหรับตัว Plug-in นะครับที่จะทำการใช้งานนะครับ สมมุติว่าถ้าลูกค้านะครับกรอกที่อยู่ของทางร้านค้านะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วลูกค้ากดบันทึกข้อมูลนะครับ ทาง Plug-in ของ SHIPPOP เนี่ยครับผมก็จะขึ้น ที่อยู่นะครับใกล้เคียงกับทางร้านค้า หรือว่าที่ลูกค้ากรอกไปพอสังเขปนะฮะให้ขึ้นมาให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ซึ่งลูกค้าจะต้องทำการกรอกให้ครบนะครับ ทาง Plug-in ก็จะขึ้น pop-up มาให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับสมมุติว่าผมเลือก ทางหัวข้อที่2นะครับคือบางบอนกรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์10150นะครับ ก็กดเลือกไปได้เลย นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทาง Plug-in ก็จะช่วยให้ทางที่อยู่ของทางต้นทางนะครับ แม่นยำขึ้นนะครับ หรือว่าทางลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการกรอกที่อยู่นะครับ หรือว่าบ้านเลขที่เพิ่มเติมก็สามารถกรอกลงไปได้เช่นกันนะฮะไม่จำเป็นจะต้องกรอกแค่นี้นะฮะสมมติผมจะกรอกบ้านเลขที่เพิ่มเติมไปทางที่อยู่ของร้านค้าก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลไปได้เช่นกันเหมือนสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ อย่างข้างต้นเลยนะครับ เมื่อลูกค้าทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมี 4 แท็บนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะฮะมาให้ลูกค้าได้ทำการใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนทีละหน้าเลยนะครับ ก็ไปที่แท็บแรกกันเลยนะครับสำหรับเลือกขนส่งนะครับ ในหน้านี้นะครับผมหลังจากมีคำสั่งซื้อเข้ามานะครับ จากทางหน้าร้านนะครับของทางร้านนะครับ ผมก็จะขึ้นมาทางนี้นะครับผมซึ่งก็จะขึ้นสถานะทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเป็นส่งสินค้านะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ชื่อที่อยู่ลูกค้าสถานะนะครับ รวมถึงขนส่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับต่างๆนะครับ ผมแล้วก็สามารถเลือกดูเป็นรายวันได้ด้วยนะครับ ว่าจะดูจากวันไหนถึงวันไหนนะครับ ผมรวมถึงสามารถคัดกรองวิธีการชำระเงินจากทางนี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งในหน้านี้นะครับเมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามานะครับ จากทางหน้าร้านนะครับผมทางร้านนะครับก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าพัสดุนะครับหรือว่าสินค้านะครับที่ซื้อมาจากทางหน้าร้านนะครับจะจัดส่งด้วยขนส่งอะไรนะครับ ลูกค้าจะทำรายการทั้งหมดในการเลือกขนส่งนะครับ จากทางหน้านี้นะครับผมในส่วนที่แท็บที่2นะครับต่อไปนะครับ ไปตามผมไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือรายการจัดส่งพัสดุนะครับ ในรายการจัดส่งพัสดุนะครับ จะแสดง status นะครับของคำสั่งซื้อนั้นๆนะครับ ที่ได้รับมาจากทางหน้าร้านนะครับ ว่าอยู่ในสถานะไหนนะครับ ก็สามารถดูทั้งหมดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นยืนยันแล้วนะครับ หรืออยู่ในระหว่างจัดส่งนะครับ ตามหัวข้อต่างๆนะครับ ที่ทาง plugin ของเรานะครับ ขึ้นมาให้ลูกค้าได้กรองได้เลยนะครับผมซึ่งทางร้านนะครับสามารถปริ้นใบปะหน้าจากทางตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเช็คเลข tracking ได้นะครับ ผมจากทางนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเช็คเลข tracking ได้นะครับ ผมว่าพัสดุนะครับอยู่ถึงตรงไหนแล้วนะครับ ผมแล้วก็ ลูกค้านะครับสามารถออกสรุปผลนะครับ report นะครับจากทางหน้านี้ได้ด้วยนะครับผมก็สามารถกดส่งออกรายงานได้เลยนะครับก็เผื่อลูกค้านะครับหรือว่าทางร้านนะฮะต้องการจะนำมาเพื่อทำ report ต่างๆนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับเช่นกันนะฮะในหน้ารายการรายงาน COD นะครับก็จะมีสถานะต่างๆนะครับเช่นกันนะครับเหมือนกับทางรายการจัดส่งพัสดุด้านบนนะครับเพียงแต่ว่าในหน้านี้นะครับผมจะแยกเฉพาะรายการของ COD นะครับแล้วก็ในแท็บที่4นะครับก็คือการตั้งค่านะครับที่ทางร้านกรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านนะครับของทางร้านนะครับเมื่อทางร้านนะครับมีลูกค้านะครับเข้ามาสั่งซื้อนะครับผมกลับมาทางหน้าร้านเลยนะครับอันนี้ผมจะสมมุติเป็น2อย่างด้วยกันนะครับก็คือการโอนเงินแบบปกติทั่วไปนะครับผ่านธนาคารนะครับแล้วก็การใช้งานในระบบของ COD นะครับว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับเมื่อไปขึ้นในหน้าของ WordPress นะครับ ผมก็จะหยิบใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ทำการจ่ายเงินนะครับ จะขึ้นหน้าสินค้านะครับแล้วก็จำนวนทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับในทางหน้าเว็บของทางร้านนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็แล้วแต่ทางร้านที่จะออกแบบมานะครับผม ครับต่อไปนมาในส่วนของ ขนส่งนะครับจะขึ้นขนส่งนะครับที่ผู้ซื้อนะครับที่ซื้อสินค้านะครับกับทางร้านของเรานะครับสามารถใช้งานได้นะครับซึ่งขนส่งตรงนี้นะครับก็จะรวมไปกับค่าสินค้าแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งขนส่งนะครับที่ทางร้านมีนะครับจะต้องเป็นขนส่งที่ทางร้านนะครับไปดีลมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งทาง plugin นะครับของ SHIPPOP นะฮะจะไม่ได้ยุ่งกับตรงนี้นะครับในส่วนของขนส่งนะครับที่จะขึ้นหน้าเว็บนะครับผมทางร้านนะครับจะต้องทำการเปิดขึ้นมาจาก Woo commerce ขึ้นมาเองนะครับผมซึ่งในราคาของขนส่งตรงนี้นะครับจะต้องเป็นราคานะครับที่ลูกค้านะครับทำการดีลมาเองอยู่แล้วนะครับผมสมมุตินะครับผมว่าใน rate ราคาการจัดส่งนะครับสำหรับที่ทางร้านได้มานะครับแล้วก็สำหรับทางร้านที่คิดต่อลูกค้านะครับที่ทำการจัดส่งนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของทางร้านนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเลือกเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับผม แล้วก็ทำการกดจ่ายเงินได้เลยนะครับก็จะมาสู่หน้ากรอกข้อมูลปลายทางนะครับของลูกค้านะครับผมเมื่อลูกค้านะครับที่ซื้อกับทางร้านทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแถบด้านขวานะครับขึ้นรายการการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับรวมถึงขนส่งที่เลือกใช้นะครับแล้วก็สรุปราคามาเรียบร้อยนะครับซึ่งในด้านล่างนะครับ plugin ของเรานะครับก็จะมีให้เลือกการจัดส่งนะครับส่วนในด้านบนนะครับก็คือ Direct Bank นะครับ Transfer นะครับก็คือการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทางลูกค้านะครับที่มาซื้อกับทางร้านที่จะเลือกใช้นะครับแล้วก็มี COD นะครับหรือว่า Cash on Delivery นะครับแล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับจากตรงนี้นะฮะอันนี้ผมจะสมมุติเป็นโอนเงินนะครับในส่วนของชิ้นนี้นะฮะไปหนึ่งอย่างนะครับก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะมาที่การซื้อเหมือนเดิมนะครับก็คือใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการจ่ายเงินนะครับ599 บาทนะครับเดี๋ยวจะ test ไปในส่วนของ Kerry นะครับให้ดูนะครับ แล้วก็จะเลือกใช้งานเป็น COD นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้งานทางหน้าร้าน ครับผมก็จะกลับมาในส่วนของหลังบ้านนะครับ เมื่อลูกค้านะครับทำการสั่งซื้อจากทางหน้าร้านแล้วเรียบร้อยนะครับ จะมาในส่วนของ Woo commerce นะครับ ก่อนที่จะเลือกขนส่งนะครับทาง plugin เรานะฮะก็จะมาในส่วนของคำสั่งซื้อนะครับ ที่เด้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีรายการนะครับที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีของ COD นะครับ อันนี้นะฮะเมื่อคลิกเข้าไปนะฮะก็จะเป็น COD นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ กับ ขนส่งที่โอนเงินนะครับ ผ่านธนาคารนะครับ หรือ Direct Bank Transfer นะครับในส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำทางแท็บเมนูด้านขวานะครับ ก็คือขนาดกล่องนะครับของพัสดุที่ทำการสั่งซื้อนะครับ ถ้าทางร้านกรอกตรงนี้นะครับ ผมก็จะคำนวณราคาได้แม่นยำขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะสมมุติไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดอัปเดตได้เลยนะครับผม ในส่วนของคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับผม หากทางร้านนะครับ ไม่เปลี่ยนสถานะของคำสั่งซื้อของการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ จาก on hold นะครับเป็นกำลังเตรียมจัดส่งนะครับ รายการพัสดุของการ Direct Bank Transfer นะครับ จะไม่ไปขึ้นในส่วนของการเลือกขนส่งนะครับ ของหน้า Plug-in SHIPPOP นะครับผม ลูกค้าจะต้องทำการเปลี่ยนสถานะตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เมื่อทางร้านทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าลูกค้าทำการสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสถานะนะครับได้เลยนะครับผม ในส่วนของแถบด้านขวาด้านล่างนะครับ ก็คือโน้ตของคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่า ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนสถานะนะครับ ก็คือกำลังรอชำระเงินนะครับ โดยการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ รายการสั่งซื้อนะครับ เปลี่ยนจาก pending เป็น on hold นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เมื่อทางร้านนะครับทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าลูกค้านะครับที่ทำการสั่งซื้อนะครับ โอนเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือให้ทางร้านนะครับ เปลี่ยนสถานะจาก on hold นะครับ หรือว่ารอชำระเงินนะครับ เป็นกำลังเตรียมสินค้าเพื่อจัดส่งได้เลยนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดอัปเดตได้เลยนะครับ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะต่างจาก COD ยังไงนะครับ เพราะว่าในหน้านี้นะฮะของการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ ทางร้านจะต้องทำการเปลี่ยนสถานะการสั่งซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเด้งในหน้าของเลือกขนส่งของ SHIPPOP นะครับ ซึ่งจะต่างจาก COD นะครับที่เมื่อลูกค้านะครับทำการสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับคำสั่งซื้อนั้นนะครับ ก็จะเด้งในหน้าของเลือกขนส่งเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากการโอนเงินทั่วไปนะครับ เพราะว่าการโอนเงินนะครับ จะต้องให้ทางร้านตรวจสอบก่อนนะครับ ว่า ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทำการโอนเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นทางร้านก็ทำการเปลี่ยน สถานะคำสั่งซื้อนะครับ เป็นกำลังเตรียมสินค้าเพื่อจัดส่งนะครับ หลังจากนั้นคำสั่งซื้อนั้นนะครับ ก็จะเด้งมาในส่วนของหน้าเลือกขนส่งของ SHIPPOP นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาในส่วนของการเลือกขนส่งนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นทีละรายการก็ได้นะครับ เพื่อทำการจัดส่งนะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งหมดนะครับ ก็จะขึ้นแท็บตามที่ผมแนะนำไว้ตอนแรกเลยนะครับ ทั้งสถานะต่างๆนะครับ รวมถึงน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ เบอร์ติดต่อต่างๆนะครับ ข้อมูลลูกค้านะครับ รวมถึงขนส่งที่ลูกค้าเลือกนะครับผมวิธีการชำระเงินต่างๆนะฮะจะขึ้นตรงนี้นะฮะว่าอาจจะเป็นชิ้นแรกเป็น COD นะครับแล้วก็ Direct Bank Transfer หรือการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับที่เพิ่งทำการอัปเดตเมื่อสักครู่นี้นะครับถึงมาเด้งในหน้านี้นะฮะ ต่อไปก็เลือกขนส่งได้เลยนะครับก็จะเด้งนะครับขนส่งนะครับที่ลูกค้านะครับทำการเปิดใช้งานกับทาง SHIPPOP นะครับพร้อมแจ้งราคาแล้วก็เงื่อนไขทั้งหมดนะครับทางร้านก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับว่าทำไมถึงจัดส่งไม่ได้นะครับผมก็จะสมมตินะครับเลือกเป็น CJ Logistics นะครับสำหรับการจัดส่ง2ชิ้นนะครับทั้งในส่วนของการโอนเงินนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับในราคา120 บาทนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นว่ายืนยันการจองนะครับและชำระเงินสำเร็จนะครับก็กดพิมพ์ใบปะหน้าได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ plugin นะครับของเรานะครับก็จะพามาในหน้าของการจัดส่งพัสดุนะครับที่ทำการยืนยันแล้วทั้งหมดนะครับผมซึ่งทางร้านนะครับก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับหากรายการสั่งซื้อของพัสดุถูกยกเลิกนะครับหรือว่าเกิดปัญหานะครับหรือว่ากรอกข้อมูลผิดนะครับก็สามารถยกเลิกจากทางหน้านี้ได้เลยนะครับผมซึ่งในตรงนี้นะครับสามารถแก้ไขรายการต่างๆได้นะครับหากขนส่งนะครับยังไม่เข้ารับนะครับแล้วก็ สามารถดูเลข tracking ได้เช่นกันนะครับเมื่อทำการจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับหรือว่าสินค้าในตัวนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นสามารถดูจาก tracking ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับก็เลือกคำสั่งซื้อนะครับที่ต้องการจะปริ้นนะครับใบปะหน้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเลือกเป็น2เมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมทำรายการไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาที่ใบปะหน้านะครับแล้วก็ plugin ของเรานะครับจะเลือกขนาดใบปะหน้าตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้เลยนะครับในหลากหลายขนาดนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเลือกเป็น A4 นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ plugin ของเรานะครับก็จะขึ้นหน้าใบปะหน้านะครับมาให้ลูกค้านะครับทำการปริ้นแล้วก็ปะแล้วก็ส่งได้เลยนะครับเมื่อทางร้านนะครับทำการจัดส่งสินค้าแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อขนส่งเข้ารับแล้วนะครับแล้วก็ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสถานะนะครับในการสั่งซื้อนะครับจะเปลี่ยนเอง auto นะครับทั้งหมดนะครับว่าเป็นส่งของแล้วนะครับผมซึ่งในมุมของผู้ซื้อนะครับที่ซื้อกับทางหน้าร้านของเรานะครับก็สามารถเช็คเลข tracking นะครับพัสดุได้เช่นกันนะครับก็จะมาที่หน้าร้านนะฮะ ที่ทำการซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าก็สามารถทำการกด My Account นะฮะแล้วก็กดคำสั่งซื้อนะครับก็จะพามาในหน้าของการติดตามพัสดุนะครับก็สามารถกดติดตามพัสดุได้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับเมื่อลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านต้องการดูนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะพามาในหน้าของ SHIPPOP นะครับว่ารายการนะครับถึงไหนแล้วนะครับถึงมือลูกค้าแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่งสินค้าแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถเช็คได้จากทางหน้านี้ได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ Plug-in SHIPPOP นะครับกับทาง Woo commerce นะครับผมก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาทาง SHIPPOP ได้เลยนะครับสำหรับเนื้อหาวิดีโอก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ